Honda Accord ปี 2018 รถคันนี้ มีออปชันอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปดูเลยครับ
Why you hanging on the rooftop by
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีฮะ หลังจากที่ผมได้พูดเอาไว้นะครับใน NBP Review EP ที่ 11 ว่าจะมารีวิวภายในและออปชันทั้งหมดของเจ้า Honda Accord ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าภายในเจ้า Accord เนี่ยมันเยอะมากนะฮะ ทั้งออปชันภายใน อย่ามัวเสียเวลากันเลยครับ เราไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปกันเลยครับ Let's go โคตรเยอะ เรามาพูดถึงด้านหน้าของเจ้า Accord คันนี้ครับว่าเป็นยังไง เจ้า Accord คันนี้ครับได้มีการปรับดีไซน์กระจังหน้าใหม่นะครับ โดยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบสปอร์ตพร้อมไฟดีไซน์ใหม่แบบ LED ส่องสว่างสำหรับในการขี่กลางคืนและกลางวันด้วยนะครับ หรือภาษาอังกฤษก็คือ daytime running light นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าและไฟท้ายนะครับที่เป็นแบบ LED ทั้งคู่เลยนะ ภายในของเจ้า Accord เนี่ยมีความหรูหราแท้จริงครับ กับห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับ และเงียบสนิทนะ โดยในห้องโดยสารเนี่ยครับจะมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกระดับพรีเมียมนะฮะพร้อมดีไซน์อันสุดหรูของชุดแต่งภายในแบบลายไม้และสีดำแบบ piano black ที่สะท้อนให้เห็นถึงความพิถีพิถันในทุกรายละเอียดแบบประนีประนอบประน้ำประนีประนึงไอ้อย่างกันนี่โอ้คนเหนือก็มากันเจ้า อย่างแรกเลยนะครับ ม่านบังแดดกระจกด้านข้างของคนข้างหลัง ม่านบังแดดกระจกหลังแบบปรับไฟฟ้า พนักเท้าแขนด้านหลังแบบเปิดผ่านห้องสัมภาระท้าย เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังสามารถพับได้เอ้ยจริงเหรอวะอันนี้ไม่รู้จริง ปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าข้างพนักพิงเบาะผู้โดยสารตอนหน้านั่นไงปรับเข้าไปกดเข้าไป กดเข้าไป กดให้แต่เยอะๆกดเยอะๆไปเลยนั่นแหละนั่นนะฮะ Memory Set ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับขี่ เบาะนั่งด้านข้างปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง พร้อมระบบดันหลังไฟฟ้า หรือเรียกง่ายๆคือเบาะปรับไฟฟ้านั่นเองครับไข่แม่งเขียนสคริปต์โคตรยาวเลยวะช่องเชื่อมต่อ USB ระบบสตาร์ทรถยนต์แบบอัจฉริยะ หรือ Push Start สตาร์ทได้แค่วันพุธวันอื่นสตาร์ทไม่ได้ เพราะมันคือ Push Start Honda Smart Key System ระบบควบคุมประตูอัจฉริยะ หรือภาษาบ้านๆกุญแจรีโมทอะเข้าใจปะ Engine Remote Start เดี๋ยวคันนี้มันมี Engine Remote Start ด้วยเหรอวะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจนะครับ ก็คือรถคันนี้เราสามารถใช้รีโมทสตาร์ทรถให้มันเย็นก่อน แล้วเราค่อยขึ้นมาที่หลังได้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้เนี่ยปกติก็คือแบบกดปลดล็อกแล้วเข้ามาเลย เรามาดูอุปกรณ์อำนวยความสะดวกบน Honda Accord กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากนี่เลยครับพวงมาลัยแบบ multifunction แบบ 2 ฝั่ง ฝั่งด้านซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นปุ่มการเลือกแสดงข้อมูลบนหน้าจอครับ ด้านล่างของด้านซ้ายนะครับเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ด้านขวาเนี่ยเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ หรือระบบ Cruise Control System นั่นเองครับ ด้านล่างเป็นปุ่มรับสายและวางสายโทรศัพท์บนพวงมาลัยนั่นเองครับ หน้าจอแสดงผลขนาด 7.7 นิ้ว ทั้งด้านบนและด้านล่าง มีระบบเชื่อมต่อการทำงานผ่านสมาร์ทโฟน หน้า home screen หน้าจอเมนูหลัก Apple CarPlay เมนู Hand Free Telephone หน้าจอแสดงผลการเชื่อมต่อโทรศัพท์แบบไร้สาย Audio Display หน้าจอแสดงผลในโหมดเครื่องเสียง Messenger หน้าจอการรับส่งข้อความทำไมไม่ส่งในโทรศัพท์วะ การใช้เบราว์เซอร์ผ่านการเชื่อมโยงเครือข่าย Wi-Fi หรือ Hotspot นี่มึงคอมปะเนี่ย แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ แยกซ้ายขวาอิสระ 2 ฝั่ง ฝั่งขวาอยากร้อน ปรับเบา ฝั่งซ้ายอยากเย็น เร่งพัดลม สุดท้ายก็วนหนาวในรถอยู่ดี ช่องเก็บของสามารถเปิดปิดได้ โคตรเท่ ระบบ Eco Mode ระบบ Eco Mode นี้นะครับ เป็นระบบที่ช่วยลดในการใช้พลังงานที่สิ้นเปลือง โดยระบบจะปรับการทำงานของเครื่องยนต์ที่ลิ้นปีกผีเสื้อ และระบบเกียร์ในการทำงานสัมพันธ์กันในขณะที่วิ่งรถนะครับ นอกจากนี้ระบบการทำงานของระบบปรับอากาศ และการหมุนเวียนอากาศภายในห้องโดยสารให้เหมาะสมกับอุณหภูมินอกรถนะครับ ซึ่งการทำงานของ Eco Mode จะช่วยควบคุมรถยนต์ให้มีการใช้พลังงานอย่างประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ถือว่าดีนะเนี่ยและรถคันนี้ครับยังตอบรับแก๊สโซฮอล์ E85 ด้วยนะครับ เป็นพลังงานทางเลือกที่ช่วยให้คุณประหยัดพร้อมดูแลสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยมลพิษบนท้องถนนด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยใน Honda Accord คันนี้ฮะ มีระบบ DRL ไฟส่องสว่างสำหรับการขับขี่ในแบบกลางวันแบบ LED ระบบ ACL ไฟส่องสว่างด้านข้างอัตโนมัติ ระบบถุงลม 6 ตำแหน่ง กล้องส่องภาพด้านหลังปรับมุมมองได้3ระดับช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการถอยหลัง สามารถเลือกดูมุมมองที่แตกต่างกันได้ทั้งแบบ 130 องศาถึง 180 องศา และมุมมองจากด้านบน Honda Lane Watch ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนที่ช่วยจุดบอดในการมองเห็นของกระจกด้านข้างด้านซ้าย โดยใช้กล้องการจับภาพและแสดงผ่านหน้าจอขนาด 1.7 นิ้ว ระบบ G-Force Control หรือ G-Con เทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงจากแรงกระแทกเพื่อปกป้องผู้โดยสารในการขับรถ ระบบ VSA ระบบควบคุมการทรงตัวเพื่อการยึดเกาะบนถนนมั่นคง ระบบ HSA ระบบช่วยการออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน ระบบ ESS สัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหัน เครื่องยนต์ของ Honda Accord เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร DOHC iVTEC 174 แรงม้า Paddle Shift ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย และนี่ก็คือทั้งหมดของเจ้า Honda Accord 2.4 EL 2018 นั่นเองครับ เสนอราคาคันนี้นะครับ 799,000 บาท พร้อมกับโปรโมชั่นอีกมากมายที่ NBP Car นั่นเองนะจ๊ะ ท่านใดที่สนใจรถ Accord คันนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 094 639 7464 หรือสอบถามได้ที่เพจ NBP Car และนี่ก็คือออปชันทั้งหมดของ Honda Accord ที่เคยพูดไว้เมื่อตอนนู้นนะครับ ว่าจะมาทำคลิปแยกอีกทีนะ อันนี้ผมพูดหมดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หรืออาจจะมีอีกหรือผมพูดยังไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมพูดได้เท่าที่ผมรู้จริงๆนะฮะ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่อง NBP Car ของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปถูกใจเพจ NBP Auto Car ของเราด้วย จะได้เป็นกำลังใจกับเราในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ และมีอะไรจะบอกนะฮะ เสียงที่ผมพากย์ทั้งหมดนี้ ผมพากย์ในเจ้า Honda Accord และผมจะไม่ปรับแต่งเสียงอะไรนะครับ ให้เสียงมันบอกเองนะครับว่าภายในเจ้า Accord เงียบไหม นั่นแหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ